กินข้าวแล้วไปโรงเรียน ข้าวเช้า ไปไหมล่ะ พอไหม ปลาทูเค็มพี่น้อง เอ้ย ปลาทูมัน ปลาทูมัน อันนี้นั่งดี
นั่ง
นั่งเนาะ นั่ง จะมาดิ
จะมา
ปลาทูมันพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็เอาแกะให้ เบิ่งก้างให้เขา โอ้ย เข่าชนกันอยู่ เข่าชนกัน แกะปลาทูให้หลาน อาหารเช้าพี่น้อง กินแต่เช้า ว่ากินแล้วต้องไปโรงเรียน เนื้อหลาย ตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่ ปลาทู เนื้อหลายอยู่ นี่ไง ตรงนี้ไม่หมดเลยลูก
ไม่มี
โอ้ นี่ไงตรงนี้ กินให้หมด ตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่ ปลาทู เนื้อหลายๆ เนื้อเยอะอยู่ ปลาทูมัน ปลาทูมันนะ บ่แม่นปลาทูเค็ม เนื้อหลายอยู่ เบิ่งก้าง เดี๋ยวก้างติดคอเขา นี่แหละ เช้ามาจังซี่แหละจ้ะ เช้าแลงมาก็เตรียมหาไอ้กับข้าวกับปลาให้หลานกิน ไปโรงเรียน โอ้ย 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 ก้าง ก้างอันนี้ ยายก็ตาไม่ค่อยจะดี
ดี
เออ ก้างมัน ก้างมันอันนี้มันก็มีละนะ ปลาทูเค็ม เอาปลาทูอะเนาะ ก้างหลังมันน่ะนะ น้อยๆ ก็บ่ค่อยเห็นเนี่ย มันตาบ่ค่อยดีเลยยายก็เลย
แล้วเค็ม
เค็มอะไรอ่ะ เนี่ย ได้กินแล้วไป ไปเลย ไปเลย ทั้งคนทั้งแมวอยู่ในครัวเนี่ย แมวขึ้นมาแล้ว แมวขึ้นมาตอนไหนไม่รู้เนี่ยแมว เบิ่งบ่ดีก็ก้างติดคอหลานท่านแหละ <laughs> เบิ่งบ่ดีก้างติดคอหลาน เคยมีแล้วเด้ เคยมีเทื่อนึงแล้วเด้ติดคอ เขาก็เลยเข็ดนะ เวลาเขากินเขาก็สิเบิ่งพร้อมเด้ เพราะยายตาบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
แม่เอาอะไร
ลวกผักกิน
เอ้ย เก่งเลย
เก่ง
ฮะ
เก่ง เอา ข้าวเย็นพี่น้อง ข้าวเย็นเหลือ สวย เอา ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้ว กินข้าวแล้วจ้า